อ่ะมีใครสงสัยระหว่างสายการบิน Scoot กับสายการบิน NokScoot ว่าเขาต่างกันยังไงไหมคะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ ที่แน่ๆ นักเรียนพี่ออยอ่ะสงสัยว่าแบบเออสองสายการบินเนี้ยมันเหมือนกันไหมพี่ออยก็เลยทำคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะอ่ะ Scoot เนี่ยเป็นสายการบินที่เขาก่อตั้งโดยสิงคโปร์แอร์ไลน์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเขาเป็นสายการบินที่เรียกว่าเป็น low cost airline หรือถ้าเรียกหรูๆ สวยๆ หน่อยก็เป็น budget airline นะ หรือสายการบินต้นทุนต่ำนั่นเองนะคะซึ่งเขาว่าจะมีสโลแกนว่า Scootitude ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงความสนุกสนาน ความเป็นกันเอง ความร่าเริง ความเบิกบาน ความราคาคุ้มค่าแบบเข้าถึงได้ง่ายๆ อะไรอย่างนี้เนาะ แตกต่างกับสิงคโปร์แอร์ไลน์นะ อันนั้นเขาเป็นสายการบินแห่งชาติ แล้วก็เป็นสายการบินที่ก็คือมีภาพลักษณ์ที่หรูหรา มีภาพลักษณ์ที่เคร่งขรึมกว่า เที่ยวบินนะคะ เขาก็จะบินแบบในแถบเอเชีย แล้วก็แบบมีบินไปออสเตรเลียด้วย ส่วนสายการบิน NokScoot นะจ๊ะ NokScoot เนี่ยเขาเป็นสายการบินที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างนกแอร์บวกกับ Scoot ของสิงคโปร์เนี่ยแหละ แล้วเขาก็มี base อยู่ที่ดอนเมืองนะเขาก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ใช้เครื่องบินใหญ่ด้วยนะคะ เป็น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย อี อาร์ บินเส้นทางจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วไม่มีบินแล้วนะคะ ตั้งแต่เอ่อ สองพันยี่สิบ เนื่องจากเป็นเรื่องของโควิดด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของการขาดทุนด้วย เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้ก็จะมีแค่ Scoot นะที่เขายังดำเนินการบินอยู่เป็นเรื่องปกติ แล้วก็มาเปิดรับลูกเรือไทยอยู่ตลอดเวลาด้วย ใครที่สนใจก็ลองสมัครไปได้นะ ทีนี้ถ้าใครชอบข่าวสารการบินหรือว่าเรื่องเล่าการบินแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครูพี่ออยไว้นะ